สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพเหมือนเดิมนะครับ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่สอนไปนะครับ ก็คือเรื่องตรรกศาสตร์ สำหรับวันนี้ก็จะมาสอนต่อนะครับในเรื่องของรูปแบบของประพจน์นะครับ รูปแบบของประพจน์เนื้อหาที่เราจะเรียนก็จะมีอยู่ด้วยกันดังนี้นะครับ หนึ่ง สัจจะนิรันดร์และข้อขัดแย้ง สอง นะครับ ประพจน์ที่สมมูลกัน สาม ประพจน์ที่เป็นนิเสธกันอ่ามีอยู่สามเรื่องหลักๆนะครับ ในหัวข้อรูปแบบของประพจน์นะครับ เราก็จะมาดูหัวข้อแรกก่อนเลยนะฮะ ก็คือหัวข้อของสัจจะนิรันดร์อ่าสัจจะนิรันดร์และข้อขัดแย้งนะครับ มาดูก่อนเลยฮะ สัจจะนิรันดร์อ่าสัจจะนิรันดร์คืออะไร สัจจะนิรันดร์มันก็คือรูปแบบของประพจน์ครับ ที่มีความจริงทุกกรณีอ่าสัจจะนิรันดร์คือรูปแบบของประพจน์ที่มีความจริงทุกกรณี จริงทุกกรณีเป็นยังไง เอามาดูตัวอย่างฮะ ตัวอย่างจงหาค่าความจริงของประพจน์ P หรือ not P ฮะอ่า P หรือ not P นะแล้วก็มาสร้างตารางนะครับ ก่อนจะสร้างเราก็สังเกตดูฮะว่าในข้อความนี้ฮะมีประพจน์อยู่กี่ตัวฮะ มีตัวเดียวคือประพจน์ P ก็หาได้จากตารางดังนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมาสร้างตารางกันก่อนนะครับ เนื่องจากมันมีแค่ประพจน์ตัวเดียวก็คือตัว P ดังนั้นเราก็สร้างมาแค่ประพจน์ P ตัวเดียวก็พอนะครับอ่า P ก็จะมีค่าเป็นจริงนะไม่จริงก็เป็นเท็จนะสองตัวนะครับ แล้วก็มาดูอีกฮะว่ามันมีอะไรอีกครับ เห็นไหมมันมี P เนาะและก็มี not P ด้วยนะครับ ดังนั้นตารางต่อไปที่เราควรสร้างก็คือ not P อ่า not P เสร็จแล้วสุดท้ายก็เป็นโจทย์นี้เลยครับ P หรือ not P เอามาเติมลงไปในตารางสุดท้ายนะครับ ก็คือ P หรือ not P นะครับอ่ามาเติมก่อนฮะมาเติมมาเติมค่าความจริงในตาราง not P ก่อน not ก็คือตรงกันข้ามเนาะ not P ก็คือตรงกันข้ามกับ P ครับอ่า P เป็นจริง ดังนั้น not P ก็กลายเป็นเท็จ P เป็นเท็จ not P ก็กลายเป็นจริงอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าต่อไปมาดูตารางช่องสุดท้ายฮะก็คือ P หรือ not P ยังจำได้ไหมครับ อืมอ่า หรือ หรือจะเป็นเท็จได้กรณีเดียวก็คือเท็จหรือเท็จนะฮะ หรือนะครับ จะเป็นเท็จกรณีเดียวเลยก็คืออะไรครับก็คือเท็จก็คือ เท็จหรือเท็จเท่านั้น นอกนั้นจะกลายเป็นจริงหมดเลยนะครับ เราก็มาดูครับว่ามันมีหรือเปล่าฮะกรณีที่เป็นเท็จทั้งสองไม่มีนะฮะก็ปรากฏว่าไม่มีเนาะเพราะมันมีแค่อะไรครับมีแค่มีแค่ จริงเท็จ กับเท็จจริง ไม่มีเท็จเท็จนะครับแสดงว่าตารางช่องสุดท้ายของเราก็จะเป็นจริงทั้งสองตัวนะครับเพราะว่าหรือมันเป็นเท็จได้กรณีเดียวเนาะก็คือเท็จหรือเท็จนะครับแต่ในตารางของเราไม่มีเท็จหรือเท็จนะครับดังนั้นตารางช่องสุดท้ายของเราก็เป็นจริงหมดเลยทุกกรณีนะครับอ่าเสร็จครับทีนี้มาดูที่ช่องสุดท้ายฮะไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้ครับ อ่า ถ้าหากเกิดว่ารูปแบบของประพจน์นะครับทุกรูปแบบนะเป็นจริงหมดทุกตัวแสดงว่าประโยคนั้นนะเป็นสัจจนิรันดร์นะครับแสดงว่าข้อความนั้นเป็นสัจจนิรันดร์นะครับแล้วก็สังเกตดูฮะช่องสุดท้ายของเรามันเป็นจริงหมดเลยเนาะถ้ามันเป็นจริงหมดเลยแสดงว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์เราก็จะสรุปได้ว่าครับ P หรือ not P เป็นสัจจนิ รันดร์ถ้าเกิดมันจะเป็นนะ มันต้องเป็นจริงทุกกรณี ถ้าเกิดมีเท็จโผล่มาในช่องสุดท้ายแม้แต่ตัวเดียวมันจะเป็นไหมครับไม่เป็นนะครับไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะถึงแม้จะโผล่มาแค่ตัวเดียวก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์เพราะเขาบอกว่าจะเป็นสัจจนิรันดร์ได้ มันต้องเป็นจริงทุกกรณีนะครับเป็นจริงทุกกรณีหรือเป็นจริงทุกตัวนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปลองมาดูข้อที่มันไม่เป็นสัจจะนิรันดร์สิฮะมันจะเป็นยังไงอ่ามาดูข้อที่ไม่เป็นสัจจะนิรันดร์นะครับอ่า not P และ Q เนาะแล้ว P อ่ะแล้วไม่สวยอ่ะเขียนใหม่นะครับสัญลักษณ์ไม่สวยเลยนะ not P และ Q แล้ว P นะครับก่อนจะสร้างตารางก็เหมือนเดิมครับสังเกตดูว่ามีประพจน์กี่ตัวครับมี P และก็มี Q สองตัวมีประพจน์สองตัวรูปแบบทั้งหมดที่เป็นไปได้ก็คือสองยกกำลังสองก็คือสี่รูปแบบนะครับ เราก็มาสร้างตารางฮะเหมือนเดิมนะครับก็จะมี P เนาะกับ Q นะครับอ่ามีสี่รูปแบบนะครับเพราะว่าเรามีประพจน์สองตัวเนาะสูตรการหาจำนวนรูปแบบก็คือสองยกกำลัง n นะครับจำได้ไหมสองยกกำลัง n นะครับก็จะได้สองยกกำลังสองเท่ากับสี่ รูปแบบแล้วก็สร้างตารางครับ ตัว P ตัวแรกก็ แบ่งครึ่งเนาะแบ่งครึ่งของสี่ก็คือสองก็ใส่จริงไปสองตัวแล้วก็เท็จสองตัวนะครับแบ่งครึ่งนะครับต่อไปก็สลับกันเป็นจริงเท็จจริงเท็จ จะได้รูปแบบที่แตกต่างกันคือสี่รูปแบบนะครับอ่า เรียบร้อยต่อไป จะสร้างอะไรให้มาดูฮะ อ่าดูในวงเล็บก่อน อ่าดูในวงเล็บก่อนฮะ P เรามียัง P มีแล้ว Q มียัง Q ก็มีแล้ว สิ่งที่ยังไม่มีก็คือทั้งก้อนนี้ครับ P และ Q ยังไม่มีเราก็สร้างมาอีกช่องหนึ่งก็คือ P และ Q อ่า เรียบร้อย ยังไม่พอครับ นอกจาก P และ Q ยังไม่มีแล้วอะไรยังไม่มีอีกฮะ เห็นไหม อ่า not P และ Q ฮะยังไม่มี ก็สร้างมาอีกนะครับ not P และ Q นะครับ ตารางก็ต่อไปอีก และสุดท้ายครับก็คืออะไรฮะ ก็คือโจทย์ของเรานี่แหละนะครับเอาโจทย์ลงมาใส่ในนี้นะครับ ก็คือ not P และ Q เนาะ แล้ว P อ่ะตารางไม่พอนะครับ ไม่เป็นไร อ่าเราก็มาเติมฮะอ่า P และ Q อ่าเห็นไหม P และ Q และจำได้หรือเปล่าครับและถ้าจำไม่ได้ก็ ย้อนกลับขึ้นมาดูนะครับ ตรงไหนอะ และ และจะเป็นจริงได้กรณีเดียวเท่านั้นก็คือจริงและจริงได้จริงนอกนั้นจะเป็นเท็จหมดนะครับ เราก็มาเติมตารางของเรา อ่า จะเป็นจริงได้กรณีเดียวก็คือจริงและจริงเราก็ไปหาจริงและจริงก่อนครับว่ามีไหม ก็เผอิญว่ามีเนาะ มีบรรทัดแรกเลยนะครับ ก็คือ นี่ไงจริงและจริงที่เหลือมีอีกไหมครับจริงและจริง ไม่มีแล้วหมดแล้วแสดงว่าเราจะได้จริงแค่กรณีเดียวก็คือตัวแรกที่เหลือจะกลายเป็น เท็จหมดนะครับ ก็ใส่ไป อย่างเงี้ยเรียบร้อย อ่าช่องถัดมา ก็คือ not P และ Q ก็คือนิเสธของช่องก่อนหน้านี้เนาะ ก็ใส่ตรงกันข้ามกันนะครับจากจริงก็จะกลายเป็น เท็จเนาะเพราะมันเป็นตรงข้ามกันไงอันนี้ไม่มี not แต่ช่องนี้มี not นะครับก็กลายเป็นตรงกันข้ามกัน จากเท็จก็จะกลายเป็นจริงนะครับ อ่าอันนี้ไม่ซับซ้อนนะครับ โอเคผ่านไปฮะ ไฮไลท์ที่ตรงนี้ครับมาดูช่องสุดท้ายฮะ ช่องสุดท้ายเห็นไหมมันเชื่อมกันด้วยคำว่าอะไรฮะ เชื่อมกันด้วยสัญลักษณ์ถ้าแล้ว อ้าวถ้าแล้วไปดูซิ ถ้าแล้วจะเป็นเท็จได้กรณีเดียวก็คือถ้าจริงแล้วเท็จครับจะได้เท็จนอกนั้นจะกลายเป็นจริงหมดเลย เราก็ไปหาดูครับจริงแล้วเท็จ มีไหม มาดูก่อนนะครับ ถ้า not p และ q ก็คือช่องนี้เนาะช่องนี้ขึ้นก่อนก็ดูช่องนี้เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ แล้ว p ก็ค่อยมาดูช่อง p เป็นลำดับที่สอง อ่าดูช่อง not p และ q ก่อนแล้วค่อยไปดูช่อง p นะครับตามลำดับ ที่เขาให้มานะครับ เราอย่าไปดู p ขึ้นก่อนนะฮะมันก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับ มาดูฮะ ถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวเนาะก็คือถ้าจริงและเท็จมาดูฮะมันมีไหมครับจริงแล้วเท็จ อันที่สองจริงแล้วอะไร จริงแล้ว จริงอ่ะไม่ใช่ จริงแล้วเท็จอ้าวมีแล้วครับนี่ไง ถ้าจริง แล้วเท็จจะได้อะไรฮะที่เราบอกกัน ได้เท็จนะครับ บรรทัดต่อมาก็เหมือนกันครับจริงแล้วเท็จก็ได้เท็จส่วนสองบรรทัดแรก ไม่ใช่จริงแล้วเท็จครับแต่จะเป็นอะไรก็ช่างเนาะ ถ้าไม่ใช่จริงแล้วเท็จมันก็จะกลายเป็น จริงทุกกรณีอะไรก็ช่างที่ไม่ใช่ถ้าจริงแล้วเท็จ มันจะเป็นจริงนะครับจะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือถ้าจริงแล้วเท็จเท่านั้นนะอ่าเสร็จแล้วเราก็มาดูผลลัพธ์ครับของเรานะ ช่องสุดท้าย ก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีทั้ง จริงและก็เท็จเนาะ อย่างนี้ครับถ้าเกิดมีเท็จโผล่มาแค่ตัวเดียวก็ช่างนะครับ จะโผล่มาแค่ตัวเดียวก็ตามเราก็จะสรุปว่า ข้อความนี้นะครับ not p และ q นะแล้ว p ไม่เป็นสัจจะนิรันดร์ จะเป็นสัจจะนิรันดร์ได้ก็ต่อเมื่อช่องสุดท้ายของเรามันเป็น จริงทุกกรณีเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดมีเท็จโผล่มาก็ไม่เป็นสัจจะนิรันดร์ โอเคไหมครับ โอเคนะฮะ ผ่านไปเรื่องแรกนะครับ สัจจะนิรันดร์ผ่านไปเนาะ ต่อไปมาดูครับหัวข้อที่สองฮะก็คือ ประพจน์ที่สมมูลกันอ่ามาดูสิ ประพจน์ที่สมมูลกันคืออะไรนะครับประพจน์ที่สมมูลกัน มันก็คือรูปแบบเนาะของประพจน์ ทั้งสองมีค่าเหมือนกันทุก กรณี สัญลักษณ์การแสดงว่ามันสมมูลกันหรือไม่นะครับเขาก็จะใช้ สัญลักษณ์นี้นะครับก็คือขีดสามขีดนะแทนการสมมูลหรือไม่ก็เป็นลูกศรสองทางอ่ะเหมือนก็ต่อเมื่อเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดจะใช้อันข้างหลังมันก็จะซ้ำกับก็ต่อก็ต่อเมื่อเนาะ ถ้าเกิดเราใช้มันก็อาจจะสับสนได้ครับงั้นเราก็จะไม่ใช้ เครื่องหมายนี้แต่จริงๆถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันจะสับสนกับเครื่องหมายก็ต่อเมื่อนะครับเราก็จะ พยายามหลีกเลี่ยงมาใช้ ตัว สามขีดนี้แทนนะครับทั้งสองสัญลักษณ์นี้นะครับก็จะแทนนะครับการสมมูลกันนั่นเองนะแทนการสมมูลกันนะมาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างประพจน์ที่สมมูลกันนะครับตัวอย่างบอกว่า P สมมูล นะครับสมมูลกับ not P เราก็มาพิสูจน์ดูครับว่าสิ่งที่โจทย์ให้มานี้มันถูกต้องไหม ถ้าถูกก็แสดงว่าโอเคโจทย์ไม่ผิดนะครับมาดูโจทย์ข้อหนึ่งครับ โจทย์บอกว่า P สมมูลกับ not not P อ่า จริงหรือเปล่ามาลองเช็คดูครับ เราก็มาสร้างตารางฮะเหมือนเดิมครับ มีประพจน์ ตัวเดียวเนาะก็คือตัว P นะครับ ก็มาสร้างตาราง P not P แล้วก็ not not P สามช่องเนาะ ก็ใส่มาครับมี P not P แล้วก็ not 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 P นะครับ อ่า P ก็จะมีจริงกับ เท็จแค่สองอย่างนี้แหละนะฮะ ถ้าเกิด P เป็นจริงกับเท็จดังนั้น not P ครับก็จะกลายเป็นตรงกันข้ามกันตรงกันข้ามกับอะไร ตรงกันข้ามกับ P นี่ไงนะครับ ถ้า P เป็นจริง not P ก็ต้องเป็นเท็จถ้า P เป็นเท็จ not P ก็ต้องเป็นจริง ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับอ้าวแล้วอันนี้แหละ ช่องสุดท้ายนี่แหละครับ not not P นี่แหละมันก็จะตรงข้ามกับอะไรฮะ not not P ก็จะตรงข้ามกับ not P นี่ไงนะครับอ่าเมื่อ not P เป็นเท็จเนาะ not not P ก็ต้องเป็น จริงคือตรงกันข้ามกันนะครับเมื่อ not P เป็นจริง not not P ก็ต้องเป็นเท็จอ่าอย่างนี้เลยนะครับเราก็มาเช็คดูฮะ เราบอกว่าถ้าเกิดมันจะสมมูลกันเนาะก็ต่อเมื่อรูปแบบฮะของประพจน์นะครับมีค่าทำไมกันฮะ เหมือนกันก็คือมีค่าเหมือนกันเลยทุกประการนะครับทุกประการหรือทุกกรณีนะ มีค่าเหมือนกันทุกกรณี มาดูตัวแรกครับอ่ามาดูให้ P ก่อน P ก็มีรูปแบบของประพจน์เป็นจริงกับเท็จ not P ก็มีรูปแบบของประพจน์เป็นจริงกับเท็จอ้าวหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับถ้าเหมือนกันอย่างนี้อย่ารีรอฮะเราสรุปได้เลยว่า P นะครับมันสมมูลกับอะไรฮะ not not P อ๋อโอเคไหมครับ ยากไหม สมมูลกันมีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณี แต่ถ้าเกิดเป็นสัจจนิรันดร์ต้องเป็นจริงทุกกรณีนะครับโอเคไหมฮะ โอเคนะครับอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะฮะจงแสดงว่า P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q อ่า เขาให้เราพิสูจน์นะครับว่า ประพจน์ไอ้สองตัวนี้ตึ๊ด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 มันสมมูลกันไหม เราก็มาสร้างตารางเหมือนเดิมครับสูตรเดิมเลยของเรานะฮะมีประพจน์สองตัวก็คือ P กับ Q อ่าอันนี้ก็ P กับ Q เนาะ มี P กับ Q แค่สองตัวนะครับ มีสองตัวเราก็จะสร้างตารางกี่รูปแบบครับสองยกกำลังสองได้สี่รูปแบบอ่าแล้วก็มาสร้าง P ก่อน กับ Q นะครับสี่รูปแบบก็จะมีดังนี้ครับจริงจริง เท็จเท็จจริง เท็จ จริงเท็จอ่า มีสี่รูปแบบนี้นะครับส่วนระหว่างทางนี้ เราก็มา สร้างเองเนาะ มาดูก้อนแรกก่อนครับ เนี่ย P แล้ว Q สร้างเลยได้ไหม P แล้ว Q ได้เลยนะครับก็สร้างขึ้นมาเลย อ่า P แล้ว Q อ่าเราได้ก้อนหน้าแล้วนะครับ ได้ก้อนหน้าแล้วเหลือก้อนหลังครับมาสร้างก้อนหลัง แต่เผอิญว่าก้อนหลังฮะมันมีอะไรด้วยนี่ มี not P แสดงว่าเราก็ต้องหา not P มาก่อนนะครับ ต้องหา not P ออกมาก่อนเนาะ ได้ not P เสร็จปุ๊บค่อยเอามาหา ตัวสุดท้ายก็คือ not P หรือ Q อ่า โอเค ได้ตารางตามนี้แล้วที่เหลือก็แค่เติมนะครับ เติมค่าความจริงลงไปนะ มาดูก้อนแรกก่อนฮะ ถ้า P แล้ว Q อ่า ถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวเลยก็คือถ้าจริงแล้วเท็จจะได้เท็จนะครับเราก็มาหาครับว่าถ้าจริงแล้วเท็จน่ะมีอันไหนบ้างก็เผอิญว่า มีแค่อันนี้เนาะ นะครับแค่รูปแบบนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นจริงแล้วเท็จนะครับจะได้ เท็จนอกนั้นก็จะกลายเป็น จริงหมดเลยนะครับ เออ ถ้าจริงแล้วเท็จ จะได้เท็จกรณีเดียวอ่ะช่องต่อมา not P Not P ก็คือตรงกันข้ามกับ P เราก็มาดูช่อง P ครับ P สองตัวแรกก็คือจริงจริงแสดงว่า not P ก็จะกลายเป็น เท็จเท็จสองตัวข้างล่างเป็นเท็จเท็จเนาะดังนั้น not P ก็จะกลายเป็นจริงจริงอ่าคือตรงข้ามกันกับช่องแรกนะครับไม่มี อะไรทับซ้อนนะฮะเหลือช่องสุดท้ายครับ ช่องสุดท้ายก็คือ not P หรือ Q เชื่อมกันด้วยหรือ อ่า สังเกตดูนะฮะ not P ขึ้นก่อนแล้วก็มาดูที่ ช่อง not P แล้วค่อยตามมาด้วยช่อง Q ก็คือช่องนี้อ่าดูสองช่องนี้นะครับหรือเราก็คิดครับว่าหรือมันจะเป็นอะไรกรณีเดียวนะครับ หรือมันจะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือเท็จหรือเท็จ แล้วก็มาหาฮะเท็จหรือเท็จมีอันไหนบ้าง ก็เผอิญว่ามีแค่อันนี้เนาะ อ่าเท็จหรือ เท็จนะครับ เท็จหรือเท็จได้เท็จกรณีเดียวเท่านั้นนอกนั้นจะกลายเป็น จริงหมดเลย เสร็จแล้วเราก็แค่มาดูฮะว่านี่ผลลัพธ์ของมันนะครับ มันมีค่า เหมือนกันหรือเปล่าถ้ามันเหมือนก็เป็นสัจไม่ใช่สัจจนิรันดร์พูดผิดนะครับก็ขออภัยถ้ามันเหมือนกันมันก็จะแสดงว่ามันสมมูลกัน ก็เผอิญว่ามันมีหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ คือจริงเท็จจริงๆข้อความหน้าก็คือจริงเท็จจริงๆข้อความหลังก็เป็นจริงเท็จจริงๆเหมือนกันมีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณีเลย ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้เลยนะครับว่า P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประพจน์ที่สมมูลถ้าเกิดจะไม่สมมูลล่ะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดมันไม่สมมูลก็ดูง่ายๆครับ ถ้าเกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการ มันดันมีค่าความจริงไม่เหมือนกันอ่า ไม่เหมือนกันแม้แต่กรณีเดียว ก็จะสรุปเลยว่ามันไม่ สมมูลกันนะครับไม่เหมือนแค่อันเดียวก็ไม่สมมูลเลยนะครับก็เหมือนกับสัจจนิรันดร์เนาะเป็นเท็จมาอันเดียวก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ก็คล้ายๆกันนะครับถ้าจะเหมือนต้องเหมือนกันทุกกรณีถึงจะเป็นประพจน์ที่สมมูลกัน โอเคไหมครับอ่าต่อไปเรามาดูประพจน์ที่มันไม่สมมูลกันบ้างนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับมาดูตัวอย่างประพจน์ที่ไม่สมมูลกันนะครับ เอา P และ Q ก็ได้นะครับกับ Q แล้ว P อ่าสองประพจน์นี้มาดูซิครับว่ามันสมมูลกันไหมนะครับแล้วก็มาสร้างตารางเหมือนเดิมครับสังเกตดูแล้วก็มีแค่ สองประพจน์เนาะ เราก็จะสร้างมาสี่รูปแบบนะครับเหมือนเดิมนะครับจริงจริงเท็จเท็จจริงเท็จจริงเท็จอ่ สร้างมาเหมือนเดิม ตาถัดไปเราก็เอา P และ Q ลงมาเติมนะครับ ก็ใส่เลยเนาะ P และ Q นะครับ และอันที่สองก็เอา Q แล้ว P ลงมาใส่นะครับ สิ่งที่เราทำก็แค่เติมนะครับ เติมค่าความจริงลงไปครับอ่ามาดูช่องที่สามฮะช่องที่สามช่องนี้ครับ P และ Q และจะเป็นจริงได้กรณีเดียวเท่านั้นก็คือจริงและจริงได้จริง นอกนั้นกลายเป็นเท็จหมดเลยนะครับอ่าถ้าแล้วอ่ามาดูซิถ้าแล้ว ถ้าแล้วถ้าแล้วจะเป็นเท็จได้กรณีเดียวเหมือนกันครับ ก็คือถ้าจริงแล้วเท็จ ถ้าจริงแล้วเท็จจะได้เท็จ ถ้าไม่ใช่ถ้าจริงแล้วเท็จก็จะกลายเป็นจริงแบบนี้ครับ สังเกตดูเลยครับว่าผลลัพธ์นะครับของแต่ละช่องมีหน้าตาเหมือนกันไหม ถ้าเกิดหน้าตาไม่เหมือนกันแบบนี้ครับ เราก็จะสรุปได้ว่านะครับ P และ Q ไม่สมมูลครับอ่าไม่สมมูลกับ Q แล้ว P ลืมบอกไปนะครับว่าถ้าเกิดสมมูลมันก็จะเป็นสัญลักษณ์สามขีดเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่สมมูลครับ มันก็จะคล้ายๆกับเครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นแหละ ก็จะมีขีดผ่าเฉียงลงมาอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือไม่สมมูล โอเคไหมฮะ โอเคนะครับ